จะไปอะไรคะมาอันนี้จุจ็บดูดดูดป๊าปาแล้วคะ่ะโอ้โหน่ารักจังเลยลูกเอาเอาเอาหกคนแล้วลูก <c oughs> เฮียวจ๋า ทำอะไรมากินเนี่ยฮะผักกาน้ำมันหอยเอาละต้องชิมกันหน่อยแล้วล่ะรับครับครับผมอ่าอ่าอ่าไปเที่ยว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 นิลิอโอ้โหตกใจไหมลูกไปเที่ยวไหมไปเที่ยวไหมครับไปเปลี่ยนชุดเลยนะไปไปมาเป็นชุดก่อให้แบบว่ากินก่อน สแซปหลายเ้อะกระต้อนฮะกระตอนเหรอก็ถีจักอืมไปไปัโลครับสวัสดีครับทักบริบูรณ์เองครับผมมีงาน่ดนเลยเหรอพี่อะไรนะฮะเจ็ดหลักเลยนะครับเอาผมก็มีแค่สองคนเดียหเลยฮะบีลิฟ์เนี่ยผมแถมให้ด้วยเนี่ยพี่ไม่เกินสองชั่วโมงถึงที่งานเลยครับได้ครับสวัสดีครับผมเอายังไงดีเนี่ย ไอมีงานด่วนเลยเนี่ยนี่อยู่แถวบ้านพี่ปองไงพ<อ>าบริปไปเล่นกับน้องแบ็ได้ออ๋พี่ปองครับสวัสดีครับพี่พอยู่ดีๆผมก็คิดถึงพี่ปองขึ้นมาทันทีเลยนเน<อ>ี่ยให้ผมเข้าไปหาพี่ปองนะอยากเจอพี่ผองอ่ะ <c oughs> <c oughs> โอเคครับสวัสดีครับเดี๋ยซีจ๋าเรียบร้อยลิฟเลยจ้าสวัสดีครับดีลิฟต์โอ้สวัสดีครับ พ่อจ๋าเออพอดีว่าผมกับเมียเนี่ยมีงานด่วนพอดีเลยอ่ะพ่อไม่ต้ใครมาเลี้ยงบิลลิฟไงฝากหน่อยดิพ่อเอาได้สิฟองฟองฟองนี่เป็นหมาเลยเลือนหมาเลยเมียใส่ของพี่อยู่สักคำสิเออพี่ป๋องพี่ป๋องช่วยฝากเลี้ยงบิลลิฟหน่อยนะโอ้ยได้ได้ได้กระจุกป๋าไม่มีปัญหาเดี๋ยวเลี้ยงให้โอ้ขอบคุณมากขอบคุณมากคุณคะช่วยกินข้าวเยอะๆหน่อยนะคะเดี๋ยวจะล้มกูจะไปล้มอ๋อกูจะเป็นล้มพูดแสดงว่าเมียมึงห่วงกูสิไม่ใช่ อะไรอ่ะถ้าพี่ลมเดี๋ยวกว่าฟันพี่อ่ะจะฉกมิลิปอยู่แล้ก็ต่อยมิลิฟโชคดีนะลูกมิลิฟไปไหนลูกมานั <t> ่นไงผัวไอ้ตั๊กลูกมึงนี่ไง ไอ้ตากนะนี่ดูลุงนะลุสงสนมากนี่หัวเหอตุกตุกนตุกตกากรุลเลยเน่ยของสะสมกูได,ด้เเนี่ยดูเนี่ยเป็ดกูซึมเลาเนี่ยเนี่ยางแค่เป็ดคนเดียวกูก็เหนื่อยเลยเนี่ยต้องมาเลี้ยงบีริฟอีกคนเนี่ยบีริฟครับเป็ดลุงว่าทั้งนั้นเรามาเล่นเกมมาดีกว่าอะมา,มามามาไปเล่นเกมกันมานี่บิลิฟ ทำเป็ดทำเป็ดทำป๋องดีกว่าแหมอย่างงี้ต้องเจอกันไม่ไดแปลน้ำดูเออแปลน้ำดูเออแม่ในรายการมันก็แกล้งกูเฮ้ยมานี่มาบ้านกูนมันมาแกล้งลูกเป็ดกูอีกไม่ต้องโม่ไม่ต้องโม่โหเล่นไอ้เป็ดเนาะมึงเจอไอ้ป๋องอตั๊ก เอาสิเอาสิเออขอบคุณค่าอาวไม่ให้ล้งไม่ให้ยูี่มาเล่นเกมกันเล่นเกมกันมา พิ่ิฟพ่อมาแล้วจตลูกลูกพ่อทำอะไรลูกผมไม่ได้ทำอะไรก็เล่นเนี่ยเล่นนีกันเล่นเล่นเค้กแปะหน้าลิฟี่บิฟดิพ่อมันแพ้เลยอ่ะก็มันแพ้พ่อไม่รู้เลยเหรอเนี่ยก็มันมันแพ้คนเดียวผมพี่ไม่แพ้แล้วแพ้ทุกตาเลยทุกตาเลยเหอ่ามาเดี๋ยวพ่อบิลิฟจะลงเล่นเองมาเอาหน้ามาเจาอใช่ไหมพ่อเจาะเจอะเลยเนี่ยเนี่ยอย่างเนี้ย คุณไม่เจอกูเล่นอย่างให้แพ้อ่ะคุณน่าครับคุณจริงคุณชัวดอ่ะมาเลยเมียมีเล่นพุกวันใช่ไหมอ่ะมีเล้้มผีหรือเปล่าอ่ะเลี้ยงผีป่ะเนี่ย ทำไมพ่อถึงไม่เลือกสักนิดเลยเนี่ยแก้ตรงนี้ดีเดียวเองโมโมใหม่ปรับตูวนิดหน่อยมันก็ดีดอยู่ข้างเดียวข่านี้ก็ไม่เป็นไรวันหลัง,ลงอะ่ะเขากับเพื่อนต้องดูก่อนเพื่อนแบบนี้ใช้ไม่ได้เลยอ่ะโชคดีอะเบลลี่ยังมีชีวิตอยู่เลย <c oughs> ยังมีชีวิตอยู่เลยลูกตามปั๊บทการชีวิตยามมหาชนศาลพี่อเํานี่อย่าครั้งหน้าดิพี่จะดูแลเบลลี่อย่างดีเลย เย้ยเงียบมันหลอกอ,ลอีกละล้วเฮ้เยเฮ้เยเฮ้ยเฮ้ยเฮียมมเเีียยฮัลโหลเนียบเหรอเองอยู่ไหนวะเนี่ยรับงาน,านอาีเวนต์เหรอมันใช่เวลาหรือเปล่าเนียเออเอามึงยังไม่กจ่ยายไงตั๊กเนียบไม่อยู่ดิพ่อออกรับงานอีเวนต์เลยดิเรียกแท็กซี่หน่อยพ่อไปเฮ้ยไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องพ่อมีรถนะเดี๋ยวรถพ่อไปขอบคุณแจนนะครับเฮ้ยไม่ใช่คันนี้บ้าหรอันนี้ห่วงคันนี้เก่านู่นให้ผมปั่นจิบบ้านพ่อกลับไปที่บางนานี่นะเออบ้านพ่ออยู่ไหนวัชรพล ใจพ่อทำด้วยอะไรคอยดูนะพ่อนะผมจะฟ้องสัมภารลูกเอ็งก็ต้องประกอบไอ้ตั้งหู้ดเสร็จแล้วหไมเนี่ยบ้านเอ็งก็หนีผาสีด้วยผู้สีนั่ตำบ้านแช่ให้หมดถ้าเป็ดมันโตมานะคอยดูไปลูกเอ็งต้องได้รับผลกรรมแบบนี้เล็ออกไปเมื่อกูชาเดียวออวันล้วงเลือกกเพื่อนนะเพื่อนแบบนี้ไม่ได้เลยนะเร็วๆร็วไม่ต้องไล่ฉันอย่าอย่าลิบรีบไปด้วย เฮ้ยไ้ตักเลียนจะเอารมมาเปลี่ยนแล้วเหรออ่ะคือกินงด่วนขอบคุณนะไวันนลั้นะต้องเพื่อนดีๆนะเว้ยเพิ่มแบบนี้อไม่เอาเลยอ่ะขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีซอสหอยนางรมแบบผมตราธิพร์